สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายไก่สิพามาแกงเห็ดปวกเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ยายไก่ได้เห็ดปวกมาจากตลาด ตลาดมารวยแถวบ้านค่ะ ได้มาครึ่งโลค่ะ ครึ่งโลนี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ พอดีนึกอยากกินอะนะค่ะ ป่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าแกงเห็ดปวกนี่สิมีอิหยังแหน่ ไปค่ะ นี่ค่ะเห็ดปวกครึ่งโล ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่จ้า เห็ดปวก
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพริก หัวหอม แล้วก็หัวจิงไข่ค่ะโขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิมีผักอีตู่กับต้นหอมเด้อค่ะเด้อ ต้นหอมผักอีตู่ นี่ค่ะผักติ้วค่ะ ผักติ้ว ไปค่ะ ไปลงมือแกงกันเลยค่ะ ค่ะยายไก่ก็ตั้งหม้อเดือดแล้วเด้อค่ะเด้อ ตั้งน้ำไว้ ตั้งเดือดแล้วก็เอานี่ค่ะลงเลยค่ะ พริกหอมแดง หัวสิงไคที่เราว่าเตรียมไว้ก็เอาลงหม้อเลยเดือด นี่ค่ะ คนนี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แกงแบบสไตล์ยายไก่เนาะค่ะเนาะ แกงสไตล์ยายไก่แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดปวก คนจักหน่อย เครื่องมันเข้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็เอาเห็ดลงเลยค่ะ ค่ะเห็ด เห็ดปวก คนนี้จักหน่อยค่ะ ปวกลงแล้ว น้ำปลาแดกเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ เกลือน้ำ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายหน่อยจ้ะเนาะ เอายายไก่มักแซ่บหลายเลยใส่หลายๆค่ะ อ่าคน คนให้กันจักหน่อย กลิ่นหอมห่วยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมห่วยๆเลยค่ะ ค่ะรอให้เดือดสักครู่นึงค่ะเนาะ เดือดได้ที่ละค่ะ ซีมึงกันนะคะลองซีมึงเนาะ อืม แซ่บนัวปลาแดกค่ะ แซ่บนัว ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ลงเลยค่ะผักอีตู่กับต้นหอม โอ้ยคือผ่าเลยเนาะ อีตู่กับต้นหอมเลยค่ะ ลงเลย ผักติ้วใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นต้นความมันหอมแห้งๆมันสิบ่สมจ้า อันนี้สูตรแม่ยายไก่บอกมาเลยค่ะเด้อ ปิดไฟแล้วก็จังเอาอันผักติ้วลงเพิ่นว่าเนาะ อ่ะปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่นี่ก่อนค่ะ โดดลงแช่ไว้ก่อน บ่หยังเอาสิได้ยำดีๆค่ะเร่งแห้งมันสิบ่แซ่บค่ะ นี่พริกลูกโดดนะคะเนาะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ใส่ผักติ้วเลยค่ะผักติ้ว ผักติ้วลงไปเลยค่ะผักติ้ว นี่ผักติ้วลงไปเลย ติ้วเลยค่ะเด้อ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะคนนิดนิดนิดลงไปค่ะบ่ต้องค แห้งแล้วค่ะเนาะ ความเปรี้ยวมันสิเริ่มแตกเอา คอยดึงเข้าไปอู้กลิ่นส้มออกมาแล้วค่ะ กลิ่นส้มของผักติ้วหอมหอมผักอีตู่ หอมกลิ่นของเห็ดปวกหอมเลยค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันค่ะมาเด้อ แกงเห็ดปวกสูตรยายไก่ค่ะสาวอุบลคนโก้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ค่ะมีลูกโดดนำพุ่นน่ะ เอ้ยนี่เบิ่งกันเห็ดปวกขาวใหญ่นึงค่ะเนี่ย สมราคากันอยู่แล้วค่ะเพราะเฮาอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ซื้อของเพิ่น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปแกงเห็ดปวกของยายไก่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ